คุณแม่วันทองผ่านแล้วค่ะ โฆษณาสตรีมผ่านแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ผ่าน2 วันมาแล้ว เอาค่ะ พี่น้อง ปีหนึ่งมันก็สิได้บ่ค่ะ มันก็สิได้เงินเพิ่นบ่ไทเฮาหั่นน่ะ 60,000 นาทีแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่ามาติดข้อ 2 ติดข้อ 2 ก็ วันทองก็บอกว่าจะพาลูกสาว จะพาปลูกสาคู คือมัน พี่น้องขึ้นเวทียืนยันตัวตนไม่นานหรอกค่ะ ขอให้ปังๆ นะคะ ตกค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ทางหนองกุงแก้วค่ะ พี่น้อง ฝนตก พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้กำลังใจค่ะ ฝนตกบ่ค่ะ บ้านน้องหนูกินฝนตกบ่จ้า ค่ะ ได้คุยกับเพื่อน ได้มีเพื่อนเยอะแยะเนาะค่ะ คุณแม่วันทองว่าไม่ได้เงินก็ไม่เป็น 100 เส้นมันสิเป็น 1 เหรียญค่ะ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะ ค่อยๆ เก็บสะสมไป เปิดอันเพจใหม่ไหมค่ะ คุณยายทอง เพราะว่าเราเริ่มต้นใหม่มันก็จะ ด่านหนองบัวลำภู นากลางไม่ตกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มีแต่ครึ้ม ว่ายังทำงานอยู่ค่ะ ยังส่งงานเหมือนเดิมค่ะ พี่น้อง ส่งงานทำงานเหมือนเดิม ต่อไปนี้สิได้ชมคลิปให้จ้า ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยาย เฮ็ดบ่เป็นบ่แม่นซ่างเนาะ ค่ะ
เงินหมื่นเราอยากเอาไปบ่
ฮะ
เงินหมื่น
ยังก่อนนะคะ อันนี้ก็วันทองเหมือนกันค่ะ แต่แวะมาส่งกำลังใจให้จ้า ขอบคุณค่ะ นาทีก็หมด ไม่เหลือ จะเริ่มต้นไลฟ์ใหม่ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นไลฟ์ใหม่เลยค่ะ ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ยายทองก็ไปด้วยกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันเนาะค่ะ บ่ได้ สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ น้องหนูกินก็บอกว่าตกอยู่จ้า นะ ค่ะ คุณยายทอง เอ้า คุณยายทองไปไหนแล้ว สวัสดีค่ะ คุณ เขาเรียกว่าสายอะไร
สายคันเร่ง
คันเร่งรถหยัง
ครับ
รถหยัง ยืนยันตัวตนไม่นานค่ะ คุณแม่วันทอง 30 นาทีค่ะ เพื่อนก็อยู่อุดรค่ะ คุณแม่วันทองนี้ก็อยู่อุดรนะคะ
โอเค
ต่อไปนี้สิได้ชมคลิปให้จ้า ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยาย เหลือคลิปเดียวยังไม่ผ่านค่ะ นะคะ ส่วน สวัสดีค่ะ ดีๆ ค่ะ ดอกไม้กำลังสวยค่ะ ปลูกสาคูค่ะ เออ เฮ็ดท่าจังซั่นล่ะมันจังหอม คุณวันทองชัยภูธรอยู่ทางไหนคะ จะได้รู้จักค่ะ คุณยายทองไปแล้วเหรอ คุณยายทอง ถ้าไม่เปิดอันเพจใหม่แล้วก็ไลฟ์สด ลมค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ทางหนองกุงแก้วศรีบุญเรืองเนาะค่ะ ฝนตก ฝน สวัสดีค่ะ
หนูก็ไปหยิบเอาเองก็ได้ มีบ่ แป้งแหม
มี
หนาเหนียวตัว
เอ้า ผู้ใดโทรมา ก็เลยบ่ได้เห็นหน้ากันปานใดนะคะ นะคะ คุณยายทองก็เลยบ่ได้เห็นหน้ากันปานใดนะคะ นะคะ คุณยายทองก็ วันทอง คุณวันทองชัยภูธรสวัสดีจ้าคุณมณีนินสวัสดี เหลือคลิปเดียวยังไม่ผ่านค่ะ นะคะส่วน ค่ะ คุณยายทองเอาคุณยายทองไปไหนแล้วสวัสดีค่ะคุณ นะคะอันนี้ก็วันทองเหมือนกันค่ะ แต่ แวะมาส่งกำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะ ตกค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ทาง หนองกุงแก้วค่ะพี่น้องฝนตก ตกค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ทาง หนองกุงแก้วค่ะพี่น้องฝนตก ใจ คิดถึงกันให้กำลังใจกันค่ะพี่น้อง มาเจอกันเหมือนเดิมกับช่องแม่ครู มณีนินเจตศรีนะคะ ผ่านแล้วค่ะผลออกมาผ่านเรียบร้อยนะคะ คุณแม่วันทองก็สวัสดีพี่น้อง ค่ะฝนตกบ่ค่ะบ้านน้องหนูกินฝนตกบ่จ้า
มื้อนี้มีแต่ลม
สวัสดีค่ะ สติมผ่านแล้วค่ะโบนัสก็ได้แล้วแต่มันไม่ถึงเนาะค่ะ เดือนหนึ่ง ทักทายกันก็จะไม่ได้เห็นหน้ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาทักทาย กัน
ไปแล้วน้องไปน้องได้ไป
นาทีก็หมด ไม่เหลือจะเริ่มต้นไลฟ์ใหม่ค่ะค่ะเริ่มต้นไลฟ์ใหม่เลยค่ะ มันโบราณต้มกินอร่อยอร่อยค่ะ คุณแม่วันทองก็บอกว่ามันโบราณต้มกินอร่อยอร่อยค่ะ มันก็ไม่แดดออกค่ะ มืดครึ้มอยู่ค่ะ แต่ฝนยังไม่ตกค่ะพี่น้องค่ะ เปิดอันเพจใหม่ไหมค่ะ คุณยายทอง เพราะว่าเราเริ่มต้นใหม่มันก็จะเช้ากับ4 โมงเย็นจ้านะคะ เวลาครั้งละทางหนองกุงแก้วศรีบุญเรืองเมื่อวานนี่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่โฮมเพื่อนบอกว่าเพื่อนเอา